อืมเอาไม่เป็นไร
ช่างตัดผม สวยจัดเลยช่างตัดผม เอากรรไกรไหนมาตัดก็ไม่รู้ ใหญ่ใหญ่ What's your name?
อืม
แนะนำตัวเองหน่อยแหม
ปุ๊กปิ๊กซาลอน
อะไรนะ
ปุ๊กปิ๊กบาร์เบอร์
ปุ๊กปิ๊กบาร์เบอร์เออ หล่อยังหล่อยัง
หายแล้ว
เออ <laughs> โอ้ อืม ที่เคยไปตัดกรรไกรมันไม่ใหญ่ขนาดนี้นะ ไม่หามาจากไหนนะ ฮะ
ที่บ้าน
ฮะ
ที่บ้าน
อืม เก่งนะเนี่ย อันนี้ไปเรียนมาจากไหนเนี่ย
เนี่ยแหละ
ฮะ
เรียนตรงนี้แหละ
อืม อันนี้เคยเคยตัดที่ผมที่ไหนมานะ
ไม่เคย
ไม่เคย อืม เบาๆเบา
เจ็บไหม
ๆไม่เจ็บ อืม เออ หล่อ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 
นั่งเฉย
มองดีๆก็เหมือนพี่เจษฎาพรกัน มองทางซ้ายอะณเดชน์
ๆมองทางขวา
นรก
เดินนั่งเฉยๆ
เนยเฉยก็ได้ อืม หายใจเข้าลึกๆแล้วเนี่ย เฮ้ย จริงๆถ้าใคร อยากตัดผมฟรีก็มาได้นะเราเราไม่คิดตังค์ มาลองให้ตัด ปุ๊กปิ๊กปุ๊กปิ๊กเขาตัดให้อยู่ ถ้าเขาว่างเขาตัดให้ฟรีๆเลย โอ้ยเจ็บเจ็บ อืม เจ็บเจ็บเจ็บเบาเบา ใครอยากตัดผมฟรีมามาได้ ปุ๊กปิ๊กให้บริการจริงนะ บริการตัดผมฟรีมาได้ แวะมาเลย
ที่
inbox มา inbox มา ร้านตัดผมเถื่อน เฮ้ยหูกูหูกู หูกู
ต้องนั่งนิ่งๆตรงนี้ต้องนั่งนิ่งๆ
อืม เออนั่งนิ่งอยู่ ฉลาดพอนะอืม อืม อยากตัดผมฟรีแวะมาได้นะ อืม ไม่คิดตังค์ ใช่ไหมปุ๊กปิ๊ก
ใช่แต่ว่าเขาจะกล้ามาหรือเปล่า
นี่แม่ค้าสวยด้วยบอกเลย อืม
เอียงซ้ายซ้าย
เออเสียงซ้ายแล้วนี่ เออเออ เออ อืม บริการฟรีนะ เออ เบาๆเบาๆนี่นี่ ปุ๊กปิ๊กสอนฟรี อืมเฮ้ยเอาจริงๆตัดตัดสวยอยู่
สวยอยู่แปลว่าไม่สวย
อืม
แต่คราวหลังต้อง
อย่าดูถูกตัวเองสิ
ต้องซื้อกรรไกรใหม่ก่อนนะ
เออกูเห็นด้วย มันใหญ่ไป อืม
เออข้างนี้ได้ละ
อืม ตื่นเต้นมากเลย ดูพุงเนี่ยโอ้โห สามชั้นเลย ตื่นเต้นจริงๆแม่ค้าทำอาหารเป็นด้วยนะ
อร่อยไหม
กินได้ บริการดีบริการดีแวะมาได้แวะมาได้ inbox มานะ อืม
แล้วทำไมลูกค้าต้องปากแดงขนาดนั้น
ลิปสติก
ลูกค้าเสียวหูใช่ไหม
เออ กรรไกรมันใหญ่
เดี๋ยวต้องซื้อใหม่ก่อนนะ
เอ้ย ผมว่ามันก็โอเคแล้วนะมันก็ มันก็พอพอพอดีแล้วนะ อืม มันก็พอดีแล้วนะช่าง
อืม
ผมเก่งไปหมดแล้วนะ เอ้ยหู
จอห์น
อ๋อมันจอนด้วย
จอห์นวิก
ไอ้นั่นอันนั้นมันมือปืน อืมอืมดูเหงื่อผมนี่
เพราะว่าร้อน
<laughs> ตื่นเต้น โอ้โอ้
เจ็บไหม
เสียว
เดี๋ยวกระดุกกระดิก
ไม่ดุกดิกเลย <laughs> นั่งนิ่งชิบหายแล้วเนี่ยเออ จบยังมันจบยัง
ยังข้างหูทางนี้ยังยาวอยู่
เออเออ
อย่ากระดุกกระดิก
ไม่ดุกดิกเลยเนี่ยนั่งนิ่ง
ดูสิเข้ากันยัง
พอแล้ว พอแล้ว อืม
อืมหล่อแล้วเนี่ย
เตรียมทนายไว้ให้ด้วยนะถ้าเป็นอะไรไปเนี่ย อืม เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยส่งส่งก็ดีส่งดีเลยนะ
เนี่ยไงคราวหลังก็ไม่ต้องไปร้านแล้ว
อืม ฟรีป่ะ
ไป
อ๋อ แวะมาได้นะ inbox มาแม่ค้าตัดฟรีไหม
ฟรี
อืม อาหารก็มีให้กินน้ำก็มีให้ดื่ม
ทุกอย่างฟรี
ใช่ แม่ค้าก็สวยเออแวะมา ฟิตเนสก็มีนะ อืม แต่กรรไกรใหญ่ไปหน่อยนะ
<laughs> เดี๋ยวซื้อใหม่
<laughs> อันนี้หัวแรกในชีวิต <laughs> เออกูเข้าใจ กูก็เข้าใจกูได้เลย อืมพอยัง
อืมให้พักแป๊บนึง
ขอบคุณครับ